ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราจะมาคุยกันในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาเด็กไทยอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ
ค่ะ
ไหนๆวันพรุ่งนี้ 13 มกราคมจะเป็นวันเด็กนะคะ
จะเป็นวันเด็กแล้วนะ ค่ะ
เรามา คุยกันเรื่องนี้หน่อยนะคะว่า เราจะช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆหรือว่าเราจะพัฒนาเด็กไทยยังไงได้นะคะให้เป็นรูปธรรมแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยนะคะ มีปัญหาอะไรเป็นพิเศษไหมที่เราต้องไปช่วยเหลือไปดูแลเด็กๆกันค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะทางรายการได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะคะท่านเป็นประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
ค่ะ สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับคุณสันพรและก็คุณปริยาพรครับ
ค่ะ
ค่ะ ท่านคะสำหรับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเด็กไทยนะคะ ปัญหาหลักๆของเด็กไทยตอนนี้ที่เราจะต้องแก้ไขนี่มีปัญหารูปแบบไหนบ้างคะ
ครับก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนนะ <laughs> ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เรื่องการ ปัญหาเด็กไทยและการแก้ปัญหา
ค่
ค่ะ
เด็กไทยนะแต่ที่ผมเขียนเนี่ยผม
ะ ค่ะ
สะท้อนความคิดของผมนะครับ
ค่ะ
ว่าในการจัดงานวันเด็กเนี่ยนะครับนะฮะ มันผมอยากจะเห็น การจัด ยังไงอะที่ครบวงจรนะครับแล้ว
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ มากกว่าการที่ มีงานหนึ่งวัน นะฮะแล้วก็มีคำขวัญออกมาหนึ่งคำขวัญนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าประสบการณ์ของผมที่ทำงานรณรงค์ไม่สูบบุหรี่เนี่ยนะครับ องค์การอนามัยโลกเขากำหนดวันไม่สูบบุหรี่โลกเนี่ยนะครับ เขามีการเตรียมการ ล่วงหน้า 7-8 เดือน
อืมค่ะ
ก่อนที่จะถึง31พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ว่าปีนี้จะเอาประเด็นไหนนะครับ นะที่เป็นปัญหาส่วนใหญ่ของ เรื่องการควบคุมยาสูบประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยนะ
ค่ะ
พอเขาตกลงประเด็นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์นะฮะหาข้อมูลว่า สภาพปัญหาของเรื่องนั้นๆเนี่ยมันมีอะไรนะครับ แล้วก็แนวทางการแก้ไขเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีที่เรียกว่า call for action นะฮะคือหมายความ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ใครต้องทำอะไรนะฮะโรงเรียนต้องทำอะไรครูต้องทำอะไร กระทรวงสาธารณสุขต้องทำอะไรกระทรวงการคลังต้องทำอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละเรื่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า
ค่ะ
ไอ้รูปแบบการจัดงานวันเด็กของเราเนี่ยส่วนที่ทำอยู่นี่ก็ดีนะแต่มันต้องเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งปัญหาเด็กเนี่ยมันก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เขาดูอยู่นะฮะตั้งแต่ไอ้วิชาการ ที่ผมอยู่มหิดลเนี่ยมันก็มีสถาบัน พัฒนาเด็กและครอบครัวแห่งชาตินะ
ค่ะ
เป็นเหมือนเทียบเท่าคณะหนึ่งนะ มีการวิจัย แล้วก็มีการเรียนการสอนนะครับการวิจัยก็วิจัยถึงปัญหาเด็กไทยต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำการอบรมนะทำการเผยแพร่อะไรเนี่ยนะครับนะฮะทำเวทีทำอะไรเนี่ยนะทีนี้ มันก็มีหน่วยงานอื่นในกระทรวงศึกษานะครับก็มีนะฮะที่พูดถึงเรื่องคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของเด็กไทยมีอะไรนะฮะเช่นเรื่องการ
ค่ะ
ยังไงอะ มัธยัสถ์ประหยัด
อืมค่ะ
มีมารยาทดีมีวินัยนะมีวินัย
ค่ะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยนะเรื่อง รักการออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะหรือแม้แต่ในพม.นะก็จะมีเขาเรียกอะไรกรม สวัสดิการหรือกรมส่งเสริมเยาวชนอะไรเนี่ยนะ ความคิดของผมก็คือว่าจะเสนอรัฐบาลคือว่าเอาหน่วยงานเหล่านี้มานั่งคุยกันนะ
ค่ะ
แล้วกำหนดว่าประเด็นว่าปีหน้าเนี่ยวันเด็กเราจะรณรงค์เรื่องอะไร
ค่ะ
นะฮะแล้วก็กำหนดความขวัญไปเอง
อืม
อย่างเช่นเราบอกว่าตอนนี้เด็กไทยมันไม่ค่อยมีวินัยเนี่ยหรือว่าผู้ใหญ่ <laughs> ไม่มีวินัยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่อะไรเงี้ยนะ เขาห้ามสูบบุหรี่ในที่แสดงคอนเสิร์ตก็ไปสูบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่เหล่านี้มันมาจากไหนมันมาจากเด็ก นะฮะเราก็จะจัดสมมติปีหน้าเราจะบอกเด็กไทย ต้องมีวินัยเนี่ยนะมันก็จะมีการวิเคราะห์กันว่ามีการวิจัยกันก่อนว่าเอ๊ะเด็กไทยเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยนะวัยรุ่นเนี่ยเขาทำอะไรที่มัน เรื่องวินัยเนี่ยควรจะแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ในวันเด็กปีหน้านะสมมุตินะฮะเด็กไทยต้องมีวินัยนะวัน นายกให้คำขวัญนี้ไปนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะตามมาด้วยสิ่งที่ว่าปัญหาที่ผมได้พูดไปแล้วนะงานวิจัยที่พูดไปแล้วนะ เด็กไทยเรื่องวินัยในสังคมไทยตอนนี้มันเป็นยังไงแล้วเด็กมีปัญหายังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ แนวทางแก้ไขเนี่ยใครต้องทำอะไร พ่อแม่ต้องทำอะไรครูต้องทำอะไรนะครับชุมชนต้องทำอะไร
ค่ะ
กระทรวงที่เกี่ยวข้องต้องทำอะไร มีกฎหมายไหมมีนโยบายไหมที่มันยังต้องปรับปรุงอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นแนวคิดที่ผมคิดขึ้นมาทุกๆปีนะวันเด็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันจะต้อง ที่จัดอยู่ก็จัดแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับ
ค่ะแล้วในมุมมองของคุณหมอค่ะคุณหมอคิดว่าปัญหาที่ณขณะนี้ณปัจจุบันนี้หรือว่าที่มันสะสมมาเนี่ยคิดว่าปัญหาตรงไหนคะที่เด็กไทยกำลังประสบอยู่คะ
นะ หลายหลายเรื่องเลยนะฮะปัญหาใหญ่อันหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งเสพติดนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ยาเสพติดนะซึ่งก็เป็นประเด็นที่หน่วยงานต่างๆเขากังวลกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าการทำเนี่ยมันยังไม่ได้ทำกันแบบครบวงจรแบบที่ผมพูดนะฮะ
ค่ะ
เรื่องขณะนี้ก็คือเรื่องของทั้งบุหรี่ก็คือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันระบาดเข้าไปในโรงเรียน
อาเยอะมาก
นะครับ แล้วก็
ค่ะ
แอลกอฮอล์เนี่ย ก็ระบาดมากขึ้นนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
ทั้งสองอันนี้บุหรี่ไฟฟ้าหรือแอลกอฮอล์เนี่ยแต่ก่อนเด็กผู้หญิงไม่ค่อยใช้กันแต่เดี๋ยวนี้ใช้กันเยอะ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นนะ
ค่ะ
เป็นประเด็นหลักนะฮะของเด็กไทยขณะนี้ในเรื่องของสิ่งเสพติดอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ที่สามารถเอาเข้ามาวิเคราะห์กันเลยนะครับว่าปัญหามันอยู่รุนแรงขนาดไหนนะครับแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหนนะครับผมก็
ค่ะ
เนี่ยเป็นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องการยังไงการ
ค่ะ
เรื่องการออกกำลังกายนะพฤติกรรมการออกกำลังกายเด็กอะไรนี่มันก็ไม่พอ
อา ค่ะเด็กติด
ค่ะ
หลักๆแล้วเนี่ย
เกมอะไรอย่างงี้
ติดเกม
ค่ะ
นะครับการติดเกมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นว่าเป็นพฤติกรรมในทางลบเนี่ยมีอะไรนะฮะแล้วก็พฤติกรรมในทางบวกที่เราอยากให้มีเช่นอะไรการ พฤติกรรมการกินอาหารพฤติกรรมการออกกำลังกาย
ค่ะ
นะครับ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าสามารถที่จะกำหนดเป็นคำขวัญในวันรณรงค์วันเด็กแห่งชาตินะฮะแล้วก็พร้อมกับการวิเคราะห์สภาพปัญหานะฮะแนวทางการแก้ปัญหาแล้วก็ทำทีเดียวทั่วประเทศเลย
ค่ะ
มันเป็น
อืม
ค่ะ
วันเด็กทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
มันจะรวมพลังจะได้พลังมากกว่าที่แต่ละหน่วยงานทำอยู่นะของเขาทำอยู่ก็จริงนะ
ค่ะ
แต่เราจะไม่รู้นะคนอื่นมันจะไม่ได้รวมพลังกันอันนี้ก็เป็นข้อเสนอเป็นความคิด ที่ผมเขียนไปเมื่อวานนี้นะฮะอยากเห็นการจัดงานวันเด็กประเทศไทยเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะในฐานะค่ะที่ท่านเป็นประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่นะคะอยากจะให้ท่าน
ค่ะ
ได้เจาะลึกลงไปในประเด็นของบุหรี่ไฟฟ้ากับเด็กอะค่ะตรงนี้เนี่ยเราจะรณรงค์ยังไงกันได้บ้าง
ใช่ คือตอนนี้เนี่ยนะ ระบาดหนักมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับฮะคือเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าสังคมไทยเนี่ยไม่ได้เข้าใจถึงความอันตรายของมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่อันตรายระยะสั้นแต่มันเป็นการเสพติดไปตลอดชีวิต
ค่ะ
นะฮะขอย้ำนะ
ค่ะ
ไอ้บุหรี่ธรรมดาเนี่ยนะฮะซึ่งเด็กๆไม่ค่อยเอาแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
บุหรี่ธรรมดาเนี่ยติดไปแล้วเนี่ย เด็ก10คนติด7คนไม่ได้เลิกไปตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นเพราะว่า มันสูบง่ายนะครับนะฮะสูบได้ตลอดเวลาตามที่ต้องการไม่ต้องจุดไม่ต้องพักนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็หลักฐานออกมาแล้วในอเมริกาในอะไรเนี่ยเด็กวัยรุ่นที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันติดแรงกว่า
อืม
บุหรี่ธรรมดา
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนที่จะเลิกเนี่ย มันมี อะไรอะความมุ่งมั่นที่จะเลิกต่ำกว่าบุหรี่ธรรมดานะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยว่าคนที่ติดบุหรี่ฟ้าแล้วเนี่ยอนาคตจะยิ่งเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดาอีก นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่สังคมเนี่ยควรที่จะ ควรที่จะกังวล นะครับเราไม่ได้พูดถึงผู้ใหญ่ที่เขาสูบบุหรี่ ธรรมดาแล้วก็เปลี่ยนไปสู่บุหรี่ไฟฟ้านะอันนั้นเรื่องของเขานะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าในเด็กเนี่ยสังคมจะต้องจัดการต้องให้ความสำคัญนะเพราะว่า สมองของผู้ใหญ่กับสมองเด็กมันไม่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
สมองเด็กเนี่ยมันพัฒนาเต็มที่กว่าจะพัฒนาเต็มที่อายุ 25 ปี
ค่ะ
นะฮะแล้วในช่วงนี้การที่บุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยมันส่งผลเสียต่อการพัฒนาของสมอง ในด้านการสมาธิด้านการเรียนรู้ด้านการควบคุมอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็เป็นสิ่งที่ผมอยากสะท้อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็เรียกร้องมา หลายปีแล้วนะฮะว่าเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันอันตราย สำหรับวัยรุ่นสำหรับเด็ก ที่ไม่ได้สูบบุหรี่แล้วเข้ามาสูบบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตในอเมริกาในอะไรเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤต ทางสาธารณสุขนะฮะ ที่เด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต่อไปในอนาคตจากประสบการณ์ที่เขาเจอเรื่องของการติดบุหรี่นะฮะในผู้ใหญ่แล้วเลิกไม่ได้นะครับนำไปสู่การเจ็บป่วยเสียชีวิตอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะปัญหาสุขภาพจิตนะปัญหา
ค่ะ
ซึมเศร้าปัญหาอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ในฐานะพรุ่งนี้นะคะท่านคะจะเป็นวันเด็กแห่งชาตินะท้ายนี้ให้ท่านฝากอะไรถึงน้องๆเด็กๆแล้วก็เยาวชนหน่อยค่ะ
ครับก็เด็กนะครับ การเรียนก็สำคัญนะฮะ สุขภาพก็สำคัญนะครับ จะเรียนดีไม่ได้ถ้าสุขภาพไม่ดี นะครับแล้วก็อย่าง
ค่ะ
บุหรี่ยาเสพติดอื่นด้วยนะฮะ
ค่ะ
จะเป็น บุหรี่ไฟฟ้าสุรานะฮะ มันส่งผลต่อการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงดีที่สุดนะครับมันไม่มีประโยชน์ใดๆต่อ ร่างกายเลยนะฮะต่อโดยเฉพาะต่อสมองต่ออารมณ์ต่อการเรียนรู้นะครับต่อความแข็งแรงของร่างกายเพราะฉะนั้นอย่าไปแตะต้องนะฮะอาจจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ยาอื่นหรือว่าแอลกอฮอล์นะครับไม่ไปแตะต้อง ถูกต้องที่สุดนะครับแล้วก็ในปริญญาอนุสัญญาคุ้มครองสิทธิเด็กเนี่ยเขาก็บอกไว้รัฐเนี่ยพึงจะต้อง คุ้มครองเด็ก นะครับจากสิ่งเสพติดทั้งหมดนะฮะจะเป็นแอลกอฮอล์จะเป็นยาเสพติดจะเป็น ยาสูบนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากน้องๆไว้ครับ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประกิตวาทีสาธกกิจนะคะที่ท่านได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะท่านเป็นประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ